สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกคนนะคะ นางฟ้าเพิ่งตื่นนะคะ หลับไปค่ะ วันนี้นะคะ topic จอดำนะคะ ไพ่ที่นางฟ้าหยิบได้หลังจากตื่นมาอาบน้ำ สวดมนต์ทำสมาธิแล้วก็อธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล ไพ่ที่หยิบได้นะคะ ค่อนข้างที่จะพรีเมียม luxury มากๆ คือ The Empress The Sun Strength The Empress The Sun Strength คืออะไร นางฟ้ามองว่าเป็นเรื่องของคนเกิดราศีธนู ราศีสิงห์ ราศีมีนเลยนะคะ มีนสิงห์ธนูเกิดอะไรขึ้นไพ่ The Empress กับ The Sun เนี่ยไม่ต้องบอกเลยว่ารู้ว่าแบบ The Best อ่ะ คุณคือคนที่เป็นความรู้สึกที่เขาคนหนึ่งนะคะ มีความสุขมากๆเลย คุณคือ The Sun The Empress มีคนคนหนึ่งกำลังมองว่าคุณคือคนที่อยู่ในชีวิตเขาและงดงามจิตใจคุณความน่ารักบารมี ความแบบมีชื่อเสียง ความพราว ความออร่าของคุณ มันทำให้คนคนนี้ใจฟูมากๆ คุณกับเขาอาจจะเกิดราศีสิงห์ ราศีมีน แล้วก็ราศีธนูได้ คุณกับเขาอาจจะเกิดวันอาทิตย์ วันอังคาร วันศุกร์ วันจันทร์ได้นะคะ และมีการขี่ม้า คุณกับเขาอาจจะเกิดปีมะเมีย ปีมะเสงนะคะ ปีระกา ปีขาน ปีจอ ปีกุลนะคะ แล้วก็ปีฉลู บุคคลเหล่านี้นะคะ ใครก็แล้วแต่เมื่อมาได้รัก ได้รู้จัก ได้แบบว่าแนบชิดสนิทกายกับคุณ ตอนนี้สิ่งที่เขามองคุณคือ The Empress อะว่าที่แม่ของลูก ว่าที่เจ้าของหัวใจ คุณคือ the best in my heart ที่สุดแล้วของความรัก ที่ใครคนหนึ่งจะมอบให้ใครคนหนึ่งได้ เขาขอเลือกให้คุณคนเดียวนะคะ วันแรกตั้งแต่วันที่เขาได้เจอคุณนะคะ คนคนนี้นะคะบอกกับตัวเองว่าจึ้งเลยค่ะ นี่แหละคือแบบว่าตำนานความรักนางในฝัน ประมาณว่าเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ประหนึ่งละครซีรีส์เกาหลีก็ไม่ปาน ความเป็นสเต็งอะค่ะ ราศีสิงห์ปีขานคนนี้อาจจะเกิดปีขานได้ เกิดมานะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาก็ผ่านความรักมามากมาย เจอคนมามากมาย แต่ไม่เคยให้ใครเข้าใกล้เขาได้มากเท่าคุณเลย เขารู้สึกว่าการได้อยู่ใกล้ๆคุณความเป็น The Empress เนี่ยบวก Strength บวก The Sun เนี่ยทำให้เขามีแสง มีออร่าไปด้วย ความสุข ความจริงใจ ความน่ารัก ความอ่อนโยน ความละมุน ความตะมุตะมิ หรือความเซ็กซี่เร่าร้อน ที่คุณส่งให้เขาพลังงานที่คุณถ่ายทอดให้เขา มันช่างงดงาม มันช่างละมุนไปหมดเลย เขานะคะ วันแรกที่รู้จักคุณจนวันนี้เขาลืมคุณไม่ได้ และเขาอยากจะบอกว่าจะไม่มีวันลืมด้วย คนคนนี้คลั่งรักคลั่งไคล้แล้วก็ให้คุณยืนหนึ่งอยู่ในหัวใจเขา แม้ว่าเขาจะมองว่าคุณน่ะดูแบบแพรวๆแบบ perfect คุณ perfect มากๆในสายตาเขาความเป็น The Sun บวก The Empress อะคุณเป็นคนที่มีคนจีบเยอะ คุณเป็นคนที่แบบว่ามีคนเข้าหาเยอะ ตัวคุณเองอาจจะทำงานด้านโซเชียลด้วย หรือหากแม้ว่าตัวคุณทำงานในองค์กรหรือว่าบริษัท หรือเป็นเจ้าของธุรกิจอะ คุณก็โปรไฟล์ไม่ธรรมดา เด่น มีแสง คือแบบว่าไปดีลงานกับใครลูกค้าก็แบบพูดต่อบอกต่อ หรือหากแม้ว่าคุณน่ะเป็นแบบว่าทำอยู่ในโซเชียลนะ ขายออนไลน์แบบเป็นเจ้าของกิจการนู่นนี่นั่น เขามองคุณนะเขารู้สึกแบบชื่นใจมากเลย ทำไมสิ่งที่คุณทำมันถึงดูดีไปหมด ทำไมสิ่งที่คุณทำคุณถึงมี connection ไปหมด อะไรที่เกี่ยวกับคุณนะ มันทำให้เขารู้สึกว่า โอ๊ย ชื่นใจ happy ที่สุด คุณคือความตราตรึงที่เขาแบบไม่สามารถที่จะแบบว่าเอาใครมาเทียบได้ ความเป็น The Sun ของคุณนะคะ ทุกวันที่ตื่นมาอยากจะเข้าไปอุดหนุนคุณ อยากจะไปเจอคุณในโซเชียล หรืออาจจะแบบอยากจะโทรหาคุณไลน์หาคุณ เขามองว่าถ้าเขาได้แต่งงานได้อยู่กับคุณไปตลอดชีวิต ไม่ว่าทุกสิ่งอย่างที่คุณทำให้เขา เขาคงมีความสุขน่าดู และคนคนนี้นะคะ ภายใต้การยอมอะค่ะ เขาอยากบอกว่า ตั้งแต่วันที่ได้เจอคุณได้รู้จักคุณ เขาก็ไม่คิดว่าจะมีใครที่จะมาทำให้เขารักได้ขนาดนี้ หรือหวั่นไหวได้ขนาดนี้อีกแล้ว สเต็งชาวราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีมีน คุณคือความสว่างไสวทั้งกลางวันและกลางคืนของเขา The Empress ความเป็นราชินีพระจันทร์น่ะ ราชินีแบบว่า โอ้โห แค่กระดิกนิ้วเขาก็ยอมเป็นทาสรักคุณ ตอนนี้นะคะ มีคนอยากเป็นทาสรักคุณมากๆ อยากให้คุณรู้ว่าความรู้สึกความผูกพันที่แบบมีกับคุณน่ะ มันทำให้เขารู้สึกกระชุ่มกระชวยฮึกเหิม แล้วก็อยากมี พลังงานในการหางาน หาเงิน หาทุกสิ่งอย่างมาเพื่อปนเปยัดเยียดมอบให้คุณคนเดียวนะคะ พลังงานไพ่ดีมาก ความเป็น The Sun ของคุณไม่ว่าเขาจะบอกกับใครต่อใครว่าคบคุณหรือว่าดีลความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย เขาจะรู้สึกชื่นใจภูมิใจ คนรอบข้างที่ได้รู้ว่าแบบเขาเป็นแฟนคุณคบกับคุณก็แบบว่าชื่นใจภูมิใจไปด้วยอยากรู้จักคุณแบบงงว่าอุ๊ยเขาจีบคุณได้ยังไง เขามาเจอคุณได้ยังไง เขาอยู่ในชีวิตคุณได้ยังไง ทั้งที่คุณผู้ฟังก็แพรวพราวซะขนาดนั้นน่ะนะคะ พลังงานวันนี้คือเขาอยากจะบอกว่าสุดที่รักของฉัน น่ารักที่สุด เป็นมนุษย์ที่น่าเอ็นดู เขาอยากบอกว่าเธอเราหวงแหนพื้นที่ส่วนตัว เขาเป็นคนที่หวงแหนพื้นที่ส่วนตัว หวงแหนตัวเอง แล้วก็แบบโลกส่วนตัวสูง แต่กับคุณน่ะเขาไม่มีเลยความเป็นส่วนตัว เขาอยากอยู่เป็นส่วนรวม อยากอยู่ใกล้ๆคุณตลอดเวลา ความเป็นสเต็งอะ ยอมเป็นทาสรัก ยอมให้เธอสวบหยุมหัว เธอจะอาละวาดเหวี่ยงวีนอะไรก็ยอมหมดเลย เกิดมาคำว่ายอมเนี่ยก็คือมีให้แค่คุณคนเดียวนะคะ และทุกๆครั้งที่เขาได้ตื่นมาลืมตาเห็นหน้าคุณ ได้เจอคุณเนี่ยไม่ว่าในรูปแบบไหนอะ เขาอยากบอกว่าชื่นใจเป็นที่สุด หอมคุณเขานะคะ อยากจะบอกว่า ทุกวันที่ได้ตื่นมาเห็นหน้าคุณใกล้ๆ หรือหากแม้ว่าบางคนยังไม่ได้อยู่ด้วยกันยังไม่ได้เจอกันนะ แค่ได้ Good Morning Good Night คิดเปิดกล้องคุยกับคุณนะ เขาก็อิ่มเอมในหัวใจ หรือบางครั้งนะคะ ฝันถึงคุณ manifest ถึงคุณน่ะ ทางจิตวิญญาณทางความฝันเนี่ย เขาอยากบอกว่าฝันแบบเพ้อทุกวันเลยประมาณว่าแบบว่าฝันว่าได้ไปไหนมาไหนด้วยกันจับมือกันแบบเสมือนว่าเดินไปไหนก็อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ก็ไม่ปาน เพราะว่าความเป็นทาสรักอะยอมแล้ว ยอมแล้วจ้ะแม่จ๋า ทำไมถึงได้แบบว่ากลายเป็นแม่ทูนหัวเขา ก็อยากบอกว่าเขาอะไม่เคยอ้อนใครแบบมากมายจนแบบว่าเสียการทรงตัวเสียความเป็นตัวเองขนาดนี้ แต่อยู่กับคุณนะอ้อนแบบที่รัก สุดที่รัก นู่นนี่นั่นจ๊ะจ๋าคะขา คือประมาณว่าคุณทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณทำให้เขา ได้แสดงตัวตนที่แบบว่าเก็บซ่อน เขาเก็บซ่อนความรู้สึกละมุนอ่อนโยนโรแมนติกแบบนี้ไว้เพื่อ จะยัดเยียดให้คุณปลดปล่อยกับคุณทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณมีความสุขและให้คุณเห็นด้านดีของเขา ด้านละมุน ด้านอ่อนโยน ด้านหื่น ด้านทะลึ่งตึงตังของเขา เขาอยากบอกว่าไม่อยากให้ใครรู้หรอกว่าเขาอะจริงๆแล้วโรแมนติกมากๆนะ เขาอาจจะโรแมนติกมากๆขนาดที่ว่าเคยแบบถ้าอยู่กับคุณนะ เคยหอมคุณตั้งแต่หัวจรดเท้าอะ เคยตัดเล็บให้คุณหวีผมให้คุณเกาหลังให้คุณทำทุกวิถีทางนวดให้คุณ เขาอยากบอกว่าเขาไม่ชอบให้คุณเสียใจเลย คนคนนี้นะคะ ไม่อยากให้คุณเสียใจเลยน้ำตา เวลาที่เขาเห็นน้ำตาคุณเนี่ย เขาจะร้องตาม เขาทนไม่ได้ เขาปวดหัวใจ เขาไม่ชอบให้คุณร้องไห้ ไม่ว่าคุณจะงอแงเรื่องอะไรแล้วมีน้ำตานะ คนคนนี้จะเตรียมทิชชู่ เตรียมผ้าเช็ดหน้า เตรียมหลังมือไว้เช็ดให้คุณน่ะ เขาอยากบอกว่า อย่าให้เขาเห็นน้ำตาเขาทนไม่ได้เขาเจ็บปวดเขาใจสลาย เวลาที่คุณไม่สบายงอแงเอาแต่ใจ เขาจะหาทุกวิถีทางเลยเพื่อให้คุณหาย ทำทุกสิ่งอย่าง search ใน Google หาทุกวิถีทางเพื่อให้คุณแบบว่าไม่ต้องร้อง คนคนนี้ไม่ชอบให้คุณร้องไห้ ใครคนรอบข้างที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรใดๆก็แล้วแต่ ถ้ามาพูดไม่ดีเกี่ยวกับคุณหรือทำให้คุณเสียใจ เขาจะเจ็บปวดไปด้วย และเขาก็จะโกรธหนหวยกับบุคคลเหล่านั้นไปด้วยนะคะ นี่คือพลังงานของแบบว่า ความเป็นทาสรัก ขอตั้งชื่อ topic คือเขาจะยอมเป็นทาสรักคุณคนเดียวตลอดไปจนนิรันดร์เลย เพราะว่าคุณคือ The Sun บวก The Empress ความสวย ความเซ็กซี่ ความเย้ายวน ความละมุน ความนุ่มนิ่ม คุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่เวลาที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆเขา คุณจะน่ารัก มีพลังงานความแบบว่าขี้อ้อน ความขี้อ้อนน่ารักนุ่มนิ่มละมุนของคุณเนี่ย มันทำให้เขายอมอะ ยอมหมดเลย ไม่อยากออกไปไหน ไม่อยากออกจากบ้านเลย อยากอยู่แต่กับคุณผู้ฟัง จะเอาอะไรล่ะ กาแฟดำไหม เดี๋ยวพี่เสิร์ฟให้ หิวน้ำไหม เดี๋ยวพี่เอาน้ำมาป้อน น้องอยู่บนเตียงเลย เดี๋ยวพี่จัดให้ เมื่อยไหม เดี๋ยวพี่นวดให้ <laughs> ละมุนมากเหอะ ขอบอกคืนเนี้ย <laughs> คุณผู้ฟังบอกอีกนิดนึง อีกนิดนึงจะไป 18 บวกแล้วรอลุ้นลุ้นลุ้น ใช่ passion ในด้าน 18 บวกระหว่างคุณกับเขาเนี่ยก็คือ the best เลยค่ะ เขาอยากบอกว่าคุณเนี่ยยืนหนึ่งเลยในหัวใจเขาตั้งแต่หัวจรดเท้าชอบทุกส่วนทุกสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นริมฝีปากกระจับซอกคอขาวๆอกอึมๆของคุณหรือสรีระทุกสิ่งอย่าง curve ความโค้ง ความเว้า ความขาว ความนุ่ม ความเนียน คุณน่ะนุ่มนิ่มเหมือนขนมปุยฝ้าย คุณน่ะนุ่มนิ่มเหมือนสำลีเลย เวลากอดคุณนะ เขารู้สึกเหมือนแบบว่ากอดตุ๊กตาหมียักษ์อะไรอย่างเงี้ย และเขานะคะ คนที่คุณดิวกับเขาอยู่เนี่ยอาจจะมี ตัว M ตัว O ตัว T ตัว N ตัว P ตัว Q ตัว S ตัว R แล้วก็ตัวอะไรอีกอันหนึ่งอะตัว A ในชื่อนามสกุลนะคะ เขาอยากบอกว่าเนี่ยรู้เปล่าว่าเธออะคือคนเดียวนะที่เราอยากกอด อยากหอม อยากฟัดตลอดเวลา และความนุ่มนิ่ม ความหวาน ความแบบ หวานคืออะไร ยิ้มของคุณเนี่ยทำให้เขาใจละลาย ผมของคุณเนี่ยต่อให้ยุ่งเหยิงยังไงเวลาเขาหวีให้เขามีความสุข เขาเป็นคนที่ชอบดูอะไรเกี่ยวกับคุณ เขาเป็นคนที่แบบชอบร่างกายคุณ หมายความว่าเวลาจับมือคุณเขาก็จะบอกว่าทำไมมือนุ่มขนาดนี้นะ ทำไมผิวถึงเนียนขนาดนี้นะ ทำไมแก้มถึงได้หอมขนาดนี้นะ คนคนนี้นะคะ นอกจากจะยอมเป็นทาสรักคุณแล้ว ยอมเป็นทาสสวาทคุณด้วย ทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับคุณน่ะ รักฝังตึงใจ ในหัวใจยังอ่อนรั คิดถึงเธอในทุกคืนที่เววา แม้ไกลจนสุดฟ้า ไม่ว่าคุณกับเขาจะไกลแค่ไหนคนคนนี้นะคะ คิดเสมอว่าเขาสิงอยู่ข้างๆคุณ เขาอยากจะสิงร่างคุณ อยากจะไปแบบประมาณว่า <laughs> แบบเป็นชัตเตอร์เกาะข้างเอวเหน็บข้างเอวใดก็ไม่ปาน เขาอยากให้คุณไปไหนกับเขาตลอดเวลาเลย เขาไม่อยากห่างกับคุณเลยนะคะ ราศีสิงห์ ราศีมีน ราศีธนู The Empress คุณคือที่สุดของหัวใจ คุณคือเพชรเม็ดเป้งที่เลอค่าที่เขามีแล้วเขาก็จะไม่ยอมแชร์ให้ใครแบ่งให้ใครหรือให้ใครมาแย่ง คุณคือความสุข คุณคือความหวงแหน เขาอยากบอกว่าเขาหวงแหนคุณมากนะ เขาไม่ชอบให้คุณแบบว่าแบบกระลิ้มกระเหลี่ยลงโซเชียล ไม่ชอบให้คุณโพสต์รูปเซ็กซี่ เขาไม่อยากให้คุณเล่นโซเชียลเลย แต่ว่าด้วยสายงาน ด้วยหน้าที่การงานอะไรใดๆของคุณมันจะต้องมีการโพสต์ลงโซเชียล เขาก็เหมือนทำใจ แต่เขายังบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เขาอะใส่รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วกับคุณน่ะ ใครมาคอมเมนต์มาอะไรแบบเกินงามอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาจัดการ เดี๋ยวเขาบล็อกให้ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ คนคนนี้นะคะ หึงคุณสุดพลัง หวงคุณสุดกำลัง แล้วก็ยอมคุณเป็นทาสรักคุณคนเดียว ไม่มีทางที่เขาจะปันใจชายตาไปมองใคร เพราะว่าสิ่งที่ดีที่สุดอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว เขาอยากบอกว่าเธอจ๋าทนไม่ไหวแล้วปะ อีกสักปีหนึ่งหรือครึ่งปีอะไปจดทะเบียนไปแต่งงานแล้วก็มีเบบีกันเถอะ คนคนนี้นะคะมีพลังงานของความแบบว่าอยากจะเป็นแบบว่าว่าที่ภรรยาสามีของคุณมากๆ อยากครอบครองร่างกายหัวใจคุณแค่คนเดียว ไม่อยากให้มีใครแบบโฉบเฉี่ยวเข้ามาจีบคุณขายขนมจีบให้คุณเลย หวงแหนรักแล้วก็เสน่หาคุณมากๆ เสน่ห์มนตราที่คุณร่ายใส่เขาเนี่ย เขาไม่อยากให้คุณไปร่ายใส่ใคร ความน่ารักของคุณเขาไม่อยากให้ใครเห็น คุณดุดันเกรี้ยวกราดลึกลับซับซ้อนหยุมหัวสวบคนอื่นไปเลย แต่กับเขาเนี่ยเซ็กซี่ยั่วยวน ละมุนโรแมนติก แล้วก็นุ่มนิ่ม นุ่มนวลเสมือนสายไหม ร่องลอยอยู่บนท้องฟ้าเสมือนตุ๊กตาหมียักษ์ที่กอดเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะคะ พลังงานค่ำคืนนี้ The Sun The Empress แล้วก็ Strength เขาจะไม่ยอมเป็นของใครนอกจากยอมเป็นทาสรักให้คุณผู้ฟังคนเดียวตลอดไป เขาหวงแหนตัวตนที่ผ่านมาทั้งชีวิตก็เพื่อมายัดเยียดตัวตนที่หวงแหนมาให้คุณผู้ฟังคนเดียวเท่านั้นนะคะ happy happy ฝันดีราตรีสวัสดิ์ good night kiss นะคะ รัก FC ทุกคนนะคะ